สวัสดีจ้า ว่าตั้งแต่เลิกงานมาถึงบ้านจ้ะ ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ พี่น้อยเพิ่งจะกลับมาจากร้านนวดจ้ะ มื้อนี้บ่ค่อยได้ลูกค้าปานใด ได้ลูกค้านวดคนเดียว 2 ทุ่มแล้วก็เลยกลับมาบ้าน มาหาจอบเบิ่งหอยทากกันมากินผักพี่น้อย หอยทากตอนนี้ก็พี่น้อยก็กำจัดไปก็หลายแล้วจ้ะ บ่ค่อยเห็นมีมารบกวนผักแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นแมงบงแล้วจ้ะเด้อ แมงบงลงผัก เห็นบ่กินใบสอยใบหยิกเมิดพู้นนะ เพราะว่ามันบ่ได้ฉีดยาเนาะ มันเป็นผักปลอดสารพิษนะ แต่ว่ามันก็บ่ปลอดแมงบง ปลอดสารพิษแต่ไม่ปลอดหนอนนะคะ แล้วก็หนอนกับผักกับใบสีเขียว หนอนก็สีเขียวเด้พี่น้อง คันบ่สังเกตก็กินทั้งผักกินทั้งหนอนเด้จ้ะ แต่พี่น้อยบ่ทันได้เก็บดอก พี่น้อยย้านหนอน พี่น้อยย้านเด้หนอน ขนลุกโลดเด้คันจับถืกโตมันน่ะ เอาไว้ให้มันเป็นผีเสื้อซะก่อนเนาะ ค่อยมาเบิ่ง เป็นผีเสื้อแล้วมันก็จะบินหนีจั่งซี้นะ พี่น้อยย้านจ้ะ ต้นกำลังอ่อนๆเลยนี่ ให้มันกินซะคักๆซะ เฮาจั่งมากินเหลือที่มันกินแล้ว เฮาจั่งค่อยมาเก็บกินทีหลังมันเนาะ ปลูกคะน้าเลี้ยงหนอน <laughs> เลี้ยงแมงบง พุ้นก็เป็นไอ้ผักมะระพี่น้อยกำลังงามพี่น้องเบิ่ง มะระกำลังแตกยอดแล้วก็กำลังปีนขึ้นไปพุ้น นี่ ผักมะระ แล้วก็ตำลึง ตำลึงก็บ่เห็นมีไอ้หอยทากมากินแล้ว พอแต่หอยทากมันบ่มากินมันก็เริ่มแตกยอดออกแล้วเห็นบ่ แตกยอดอ่อนๆออกไปพุ้น ถัดไปก็จะเป็นไอ้ผักไอ้ฟักแม้ว ฟักแม้วพุ้นปีนไปพุ้น ทะลุหลังคาแล้ว สิทะลุหลังคาแล้ว เดี๋ยวจะให้นางออกไปข้างนอกพุ้นละ ให้นางปีนออกไป จะเอายอดนางไปข้างนอก ให้นางเป็นอิสระ แต่ว่าต้นของนางก็จะอยู่ข้างในล่ะ กำลังแตกกันยอดแตกกิ่งออก กำลังแผ่กำลังพื้นออก <laughs> สำหรับผักบักเขือพี่น้อยก็คือเก่าแหละพี่น้อง เราก็สิหดน้ำใส่ปุ๋ยไปว่าหั่น ใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ค่อยจะมาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นอันสายพันธุ์ดูไบคือเขาว่าได้บ่ ใบงามคักใบใหญ่คัก คันใบงามๆใหญ่ๆจั่งซี้จะบ่ค่อยติดหน่วยเด้อผัก คันใบบ่งามขี้ร้ายน่ะจะติดดีโพด แต่ก็เอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็ค่อยมาว่ากัน ผักอันนี้ผักโขมนี่ ผักโขมอันบ้านเฮาล่ะ มีต้นใหญ่ๆอยู่ต้นเดียว แล้วก็นั่นก็จะเป็นเบี้ยน้อยๆอยู่ ใบอันมันหล่นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เมล็ดเขาหล่น อากาศตอนนี้ก็เป็นสีเย็นๆแน่ก็บ่ถึงขนาดว่าหนาวเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงซัมเมอร์แล้ว มีฮอดเห็ดเด้พี่น้อง เห็นบ่ นี่เห็ด นี่ก็จะเป็นได้ สงสัยจะเป็นถั่วพูล่ะนี่ ถั่วพูต้นน้อยๆกระแดงนี่ โอ้ย พี่น้อยมักหลายนี่มะระนี่ ถนอมถนอมเด้พี่น้อง ย้านตั้งแต่มันหอยมากินมัน เหลืออยู่ต้นเดียว รอดล้มรอดตายมาต้นเดียว นี่ตำลึงก็กำลังแทงยอดออก นี่ฟักแม้ว จักนางสิไปไสล่ะฟักแม้วก็ได้ นางก็หาหม่องปีนหม่องไต่ไปเรื่อย ออกมาข้างนอกตู้ผักก็สิเป็นอันนี้ พลูคาวตองก็เริ่มเฒ่าเริ่มแก่แล้วแหละ แล้วแต่แล้วเนาะ ชะอมพี่น้อย คือใบเหลืองๆเนาะ สิรอดบ่เนาะ ชะอม สิไปซื้อดินมาเปลี่ยนกระถางให้นางใหม่ บ่ทันได้ฤกษ์งามยามดี บักยมก็พอกินแล้วล่ะ บักยมก็ได้ กอไผ่ของข้างบ้านหน่อออกเต็มเลย หน่อออกเต็มแล้วมาออกกันฮอดในบ้านพี่น้อย ในสวนพี่น้อย มาขึ้นอยู่ในสวนเฮาพุ้นเด้ พุ้น หน่อไอ้ใหญ่ๆก็มี หน่อพุ่นใหญ่แล้ว โอ้ย ฮั้วก็บ่ทันได้มาตัดอยู่พี่น้อง บ่ทันได้มีเวลามาตัดกิ่งอันไม้ที่มันยื่นลงบันไดนี่ โอ้ย คือฮกคักแท้น้อสวนพี่น้อย เบิ่งบันไดทางย่าง กิ่งไม้มันมาปกคลุมหมดแล้ว เพิ่นก็ตู้ผัก องุ่นก็กำลังงาม องุ่นพุ้น ขึ้นมาแล้วก็ลงไปตั๊วบัดนี้ นี่ก็บักเขือ อันนี้กำลังจะออกดอกบักเขือนี่ นี่พี่น้อยก็ถ่ายให้เบิ่งไปแล้วละรอบหนึ่ง นี่ดอกนาง ลุ้นจ้ะ ลุ้น เดี๋ยวปิดตู้ไปจักหน่อย ตอนเช้าค่อยมาเปิด ตู้ผักพี่น้อยก็บ่ค่อยมีผักหลายดอกพี่น้อย ปลูกข้างนอกนำ ปลูกข้างนอกนำ ปลูกข้างในนำ บรรยากาศตอน 2 ทุ่ม แจ้งจ่างป่าง ข้าวโพด ข้าวโพดกำลังใหญ่ ข้าวโพดข้าวเหนียวเด้นี่ มีข้าวโพด มีไอ้ต้นกระเทียม แล้วก็ต้นกระเทียมป่าก็มี ไปผักคะน้าพร้อม ผสมผสานกันไป แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พี่น้อยเข้าบ้านก่อน อาบน้ำอาบท่านอนก่อน พี่น้อยเมื่อยมื้อนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า